Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P แล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ วันนี้นะคะ Miss P ก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่ Miss P ได้เคยเกริ่นเอาไว้เมื่อคลิปตอนที่ Miss P รีวิวแป้งพับนะคะ วันนี้ Miss P ก็เลยจะมาลงลึกในแป้งพับแต่ละตัว แต่วันนี้ Miss P จะมาเริ่มที่แป้งพับตัวไหนมาดูกันค่ะ เอาค่ะ วันนี้ Miss P ก็จะมาเริ่มที่แป้งพับตัวนี้เลยนะคะ เป็นแป้งพับของ Mister Wat นะคะอ่าเจ้าตัวนี้นะคะที่ Miss P ให้คะแนนไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะ อยู่ในอันดับที่สองเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะด้วยเนื้อ texture ของเขาแล้วก็ด้วยแพ็กเกจหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันดีงามนะคะ วันนี้ Miss P ก็เลยมาเริ่มที่ตัวนี้ก่อน จริงๆ ตัวนี้ Miss P มีอยู่สามเบอร์ มี ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง แล้วก็ ดับเบิลยู สาม นะคะ เจ้าตัวนี้ แต่สีที่เหมาะกับ Miss P ที่สุดก็คือเป็น ดับเบิลยู สาม นะคะ แต่ว่า ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง เดี๋ยว Miss P จะเอามาทำเป็นไฮไลท์นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้ Miss P จะเอามาลงผิวให้ดูค่ะว่ามันเนียนแค่ไหน มันดีแค่ไหนนะคะ วันนี้ Miss P ก็เลยมาค่ะหน้าสดเลยนะคะ ยังไม่ได้ลงแป้งหรืออะไรทั้งสิ้น เพียงแค่ลงสกินแคร์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเจ้าตัวแป้งตัวนี้หลังจากที่เราลงผิวครึ่งหน้าแล้วเราจะเห็นความต่างมันเป็นอย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยว Miss P ขออุปกรณ์ช่วยก่อนนิดนึงนะคะ อันดับแรกนะคะ Miss P ก็จะใช้เป็นพับนะคะอ่ะจริงๆแล้วในพับที่ตลับที่ที่ซื้อมามันก็จะมีให้อยู่แล้วแต่ Miss P มีความรู้สึกว่าหน้าเราใหญ่ไงก็จะมีความรู้สึกว่าอืมไม่สะใจจะชอบใช้พับของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นพับใหญ่ๆประมาณนี้นะคะอ่าดูเรอะๆเคอะๆนิดนึงนะคะ ใช้เองไม่เป็นไรนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเดี๋ยว Miss P จะมาลงเจ้าตัวนี้นะคะอ่านี่นะคะใครเห็นก็จะตัวแพ็กเกจเขาก็จะเงาๆเห็นไหมคะโลโก้เขาจะเงาๆนะคะ ข้างหลังเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอ่าตัวนี้เขาจะมีกันแดดอย่างที่บอกอย่างที่เคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่า เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า นะคะ พี เอ สามบวกนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นแป้งเรียบๆเป็นตลับธรรมดาง่ายๆนะคะ แล้วก็มีแป้งอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะใช้ง่ายมากนะคะ เดี๋ยว Miss P จะลงให้ดูนะคะ ครึ่งหน้าก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าข้างนี้กับข้างนี้หลังจากลงแล้วเป็นยังไง ตอนนี้คือ Miss P ลง Skincare ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ลงด้านนี้แล้วกันเนาะ เพราะถนัดด้านขวานะคะ Miss P จะแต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 ะประมาณนี้นะคะ หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ลงที่หน้า เดี๋ยว Miss P ขออนุญาตไปเอากระจกกันนะคะ มองไม่เห็น ด้วยความที่เราเป็นคนสายตาสั้นนะคะ ก็จะมองไกลๆก็ไม่ค่อยเห็นนะคะก็ต้องหากระจกมองใกล้ๆนะคะอ่ะเดี๋ยว Miss P ขอลงก่อนนะคะ สักครู่นะคะ กระจกใหญ่ไหมคะ เป็นกระจกที่ Miss P ชอบอีกอันหนึ่งนะคะ นี่เป็นกระจกที่มีพัดลมด้วยนะคะ แต่ขี้เกียจเปิดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราลงแป้งแล้วเห็นไหมคะ จะเห็นความต่างมากเลยนะคะ ดูสิคะลงคอด้วยนะคะ เวลาลงแป้งเราควรจะลงคอด้วยนะคะ หูก็อย่าลืมนะคะ เกลี่ยๆไม่ต้องเยอะมากค่ะ คุณเห็นไหมคะเนี่ยดูหน้า Miss P นะคะ คุณจะเห็นด้านนี้ที่ยังไม่ได้ลงนะคะ มันก็จะมีความมันๆนิดนึงนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือจะแบบดูขาวกระจ่างใสขึ้นมาค่ะ ดูหน้าฉันดีคะ ปึ๊บ อันนี้คือก่อนนะคะ ก่อนลงแป้งนะคะ พอลงแป้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า สวยไหมคะ ดูผิวมันจะดูดีขึ้น มันดูกระจ่างใสขึ้น มันดูผิวเราดูใบขึ้นนะคะ อ่า เมื่อเราเห็นความต่างแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาลงทางหน้าเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ด้านนี้มันก็จะเริ่มดูสว่างขึ้น เห็นไหมคะ หน้าเราก็จะดูมีความเนียนความแมทช์ขึ้นนะคะ ดูผิวเราดูแบบ ดูเกาหลีมากขึ้น การใช้พับนะคะ มันจะทำให้การลงแป้งดูแน่นขึ้นนะคะ ดูตึบขึ้นนะคะ ด้วยความที่มันเป็นแป้งที่ผสมรองพื้นอยู่แล้ว Miss P ก็จะไม่ลงพวกรองพื้นก่อนที่จะลงพวกแป้งนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่า มันถ้าเรายิ่งลงเข้าไปอีกมันจะมีความแน่นมากนะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ Miss P ได้ลงเบอร์นี้ไปนะคะ เป็น ดับเบิลยู สาม นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นผิวได้เลยค่ะว่าดูสว่างขึ้นอีกหนึ่ง step นะคะ นี่ค่ะ นะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงไหนที่มันเป็นรอยสิวหรืออะไรเงี้ย แล้วลองกบดูอย่างที่จมูกตรงนี้นะคะ จะมีรอยสิวอยู่นะคะ เดี๋ยว Miss P จะลงดูนะคะ ว่ามันสามารถปกปิดได้ไหมนะคะ อ่ะ เราจะย้ำๆเป็นจุดๆนะคะ คือการย้ำมันก็จะทำให้แป้งดูหนาขึ้นนะคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องย้ำทั้งหน้านะคะ เราย้ำเฉพาะจุดเท่านั้นเอง ก็ถือว่ามันช่วยปกปิดลงไปได้นิดนึง มันช่วยเบลอละกัน ถือว่าเป็นการเบลอนะคะ เนี่ยนะคะทำให้ดูจางลงนะคะ ถ้ามองไกลๆก็อาจจะไม่เห็น แต่ถ้าคือมันต้อง close zoom เข้ามาดูใกล้ๆมันถึงจะเห็นนะคะ เนี่ยมันก็จะแบบเป็นเป็นรอยสิว แต่ว่าถ้าเราไม่ได้แบบอยู่ระดับเนี้ยก็จะเบลอได้ในระดับหนึ่งนะคะอ่า โอเค อันนี้นะคะ เดี๋ยว Miss P จะลงเบอร์หนึ่งนะคะ เพื่อเราจะช่วยทำให้ดูหน้าเราดูพุ่งขึ้นมาอีกนะคะ ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ก็จะลงเป็นพวกใต้ตานะคะ อ่า อ่ะ มันดู มันดูพุ่งขึ้นมานะคะ แต่ว่าเราจะเกลี่ยนิดนึง Miss P จะขอใช้เป็นแปรงนะคะ ปัดปัดนิดนึง เพื่อให้มันดูฟุ้งๆนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่ลงแล้วนะคะ วันนี้ Miss P ก็จะเหมือนมาแต่งหน้าโชว์ด้วยนะคะอ่ะหลังจากที่เราลงใต้ตาเห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะดูสว่างขึ้นนะคะ แต่หลังจากที่เราลงแบบนี้แล้วนะคะ เราจะต้องมาทำไฮไลท์ด้วยนะคะ ไม่งั้นหน้าเราก็จะอะไรคะ หน้าเราก็จะบานนะคะ ดังนั้นเราต้องมาทำอ๋อไม่ใช่สิ เราต้องมาทำการ shading หน้านะคะ เพื่อที่จะทำให้หน้าเราดู answer มากขึ้นนะคะ Miss P ก็จะมา แต่งให้มันดูโอเคนิดนึง เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะอ่า กรอบหน้านิดนึงนะคะ แต่ชอบมากเลยนะแป้งของ Mister Wat เนี่ยคือเขาลงพอเขาลงผิวแล้วมันมีความเนียนมันมีความแบบดูกระจ่างใสขึ้นขึ้นมาหนึ่ง step อะดูแบบผิวมีความเป็นผิวเกาหลีมากอะนะคะ คือเป็นเทรนด์เนาะสำหรับบ้านเราคือแบบผิวต้องดูขาวใสอะไรอย่างเงี้ยดูเรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วเป็นผู้ชายก็แต่งหน้าได้นะแต่อาจจะไม่ต้องเยอะเท่า Miss P ก็ได้นะคะ Miss P อาจจะเยอะนิดนึงนะคะพอมีความเป็นตุ๊ดก็ต้องเยอะ step กว่าผู้ชายนิดนึงนะคะอ่า นี่ค่ะพอเราลงแป้งเราแต่งหน้าปุ๊บเรา shading ปุ๊บมันจะทำให้หน้าเราดูมีมิติมากขึ้นนะคะอ่า ดูสวยอะทำไมฉันสวยอย่างเงี้ยดูผิวดีมีความออร่ามากนะคะต้องบอกเลยนะคะอ่าดูสิ เดี๋ยวไฮไลท์ดั้งด้วยนะคะไม่งั้นเป็นคนไม่มีดั้งนะคะก็ต้องเสริมนิดนึงค่ะ แม่ให้มาน้อยพ่อให้มาน้อยนะคะอ่าเราก็ต้องเสริมนิดนึงนะคะหลังจากที่ดูมาดามแพมเขาไปเยอะนะคะเราก็ต้องมาลองแต่งเองบ้างนะคะ ก็ไปศึกษาการแต่งหน้าจากมาดามแพมในคลิปที่เขาทำรีวิวไว้หลายๆคลิปเราก็แบบเออเขาเก่งเนาะอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาแต่งดูบ้างอะไรอย่างนี้ เริ่มจะมีดั้งหรือยัง หรือว่ายังไม่เห็น หรือว่าเติมไปเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นนะคะงัดเท่าไหร่ก็งัดไม่ขึ้นนะคะ คิดว่าดั้งน่าจะมาแล้วล่ะ เออดั้งมาแล้วค่ะคุณ โอเคนะคะ การเป็นตุ๊ดเนี่ยมันหยุดไม่ได้แค่ step เดียวนะคะมันต้องมีอีกหลาย step นะคะดังนั้นก็จะมีตรงเปลือกตานิดนึงนะคะขอนิดนึงนะคะนิดนึงนะคะเออเราก็จะเติมตรงเปลือกตาตรงนี้นิดนึงนะคะเพื่อทำให้ตาโตขึ้นนิดนึงไม่งั้นตาเราดูเล็กนะคะ
Okay.
เห็นไหมตาเราดูมีมิติมากขึ้นนะคะแล้วเราก็มาทำการ เขียนตาล่างนิดนึงนะ ดูตาโตขึ้นดูมีความแบบตาดูมีมิติขึ้นเห็นไหมคะอ่ะโอเคไม่ต้องเติมเยอะพอละเดี๋ยวจะหาว่าเยอะเกินนะคะอ่ะเราก็ขอเขียนคิ้วนิดนึงนะคะ โอเคไม่ต้องเยอะมากนะคะปัดหน่อยนึง ปัดให้มันฟุ้งนะคะ ขยี้ขยี้ค่ะ เห็นไหมคะเออนี่ค่ะโอเคด้วยความที่เราเป็นคนที่มีคิ้วค่อนข้างเข้มอยู่แล้วไม่ต้องเติมอะไรเยอะมากนะคะก็จะเติมสีปากนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันนะคะว่าเจ้าแป้งตัวนี้เป็นอย่างไรนะคะขอทาฟินนิดนึงนะคะมิตินนี่ก็นะคะสีออกแนวพีชีส้มชมพูอมส้มนะคะ โอ้ยเด่นเกิน ใกล้แล้วค่ะอีกนิดเดียวนะคะคุณ แล้วก็จะมา finish look กันด้วยการปัดแก้มนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ finish นะคะ เอาละค่ะ มาสรุปกันนะคะ หลังจากที่ Miss P ได้ลงแป้งตัวนี้แล้วนะคะ ของ Mister Wat นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ คือทุกคนจะเห็นได้เลยค่ะ ตอนที่เราลงครึ่งหน้ามันจะเห็นได้ว่าฝั่งเนี้ยมันจะดู bright ขึ้น แล้วมันจะปรับความสว่างของสีผิวเราขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะคะ แล้วก็มันจะคุมมันได้ดี หลังจากที่ Miss P ได้ทดลองใช้แป้งตัวนี้มาหลายครั้งแล้วก็มีความรู้สึกประทับใจในเรื่องของการลงผิวนะคะ คือลงง่ายเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็มันสามารถปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะ ถึงจะไม่ได้ถึงกับปกปิดแน่นมากนะคะ แต่ก็สามารถเบลอรอยพวกรอยดำรอยแดงจากสิวได้นะคะอ่าแล้วเราก็สามารถที่จะเล่นเล่นสีของแป้งเขาด้วยการใช้เบอร์หนึ่งในการทำให้มันดูแบบมันดูหน้าเราดูแบบดูมีมิติมากขึ้นในการทำไฮไลท์ใต้ตาอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราลงอีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ดูดูหนาเวอร์เกินไปนะคะ มันก็ดูบางเบา คือเวลาเราลงสองชั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูหนาหรือหนักผิว มันก็ยังสบายผิวอยู่ มันไม่ได้ดูหนาขึ้นนะคะ มีความรู้สึกว่าเวลาเราลงผิวแล้ว คือมีความรู้สึกว่าเวลาเราลงแป้งแล้วอะมันจับผิวหน้าเรามันไม่รู้สึกว่ามันดูหนาหรือดูดูดูแน่นเกินไป มันถึงมีความรู้สึกว่ามันสบายผิวนะคะอ่าหลังจากที่ Miss P แต่งครบเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าผ่านอยู่นะคะ แป้งตัวนี้ถือว่าดีมากๆ เห็นไหมคะ พอรอบที่แล้วที่ Miss P รีวิวเอาไว้อะไม่ได้ลงประเด็นชัดในเรื่องของการลงผิว คือแค่สรุปให้ดูว่าแป้งตัวไหนที่ Miss P ใช้อยู่แล้วเป็นยังไงบ้าง คือคลิปนี้ Miss P ก็เลยเอามารีวิวให้ดูว่าแป้งที่ Miss P ใช้อยู่ในแต่ละตัวเนี้ย วันนี้ก็จะเป็นคิวของ Mister Wat ตลับสีเทานะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท ราคาถือว่าสบายกระเป๋ามากๆ ลงผิวก็ดีนะคะอ่าบางเบาไม่แน่นมาก ถ้าใครชอบที่แบบความตึบมากคุณก็ใช้แบบวิธีการลงพับนะคะ มันจะช่วยให้การลงแป้งเนี่ยดูเนียนมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครที่แบบชอบแบบไม่เยอะมากบางเบาบางเบาและผิวดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ใช้เป็นพวกแปรงนะคะ แบบนี้นะคะ แปรงที่แบบปัดหน้าอะไรเงี้ย แปรงแต่งหน้าเงี้ย คุณก็สามารถเอามาปัดหน้าได้แบบเบาๆ ไม่ต้องเยอะมาก คือไม่ต้องลงเยอะมากก็ทำให้ให้ลุคที่เป็นแบบสบายชิวๆได้อยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้ Miss P ก็ลงแบบใช้พับ เพราะว่าต้องการลงให้เห็นว่าเนี่ยถ้าเวลาเราลงด้วยพับแล้วความแน่นมันแน่นจริงๆ แล้วมันไม่ได้หนา และมันดูสบายผิวด้วยนะคะอ่าแล้วมันดูมีความรู้สึกว่าดูผิวดีขึ้น ดูเป็นธรรมชาติ คือเวลาลงแป้งแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันดูผิวดี ดูมีความเป็นธรรมชาติสำหรับคนที่ผิวดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ารอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูจางแล้วมันก็เบลอหายไป อย่างอย่างเช่นที่ Miss P ได้เน้นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นรอยสิวตรงเนี้ยก็ดูจางลงนะคะอ่าแล้วก็ตรงใต้ตาตรงนี้ Miss P จะมีกระนะคะ มันก็จะดูปกปิดดูปกปิดได้นะคะ คือในเรื่องของการลงแบบยังไงอะลงผิวมันก็จะทำให้ดูดูเรียบขึ้น แต่ถ้าคุณมามองด้านข้างคุณก็อาจจะเห็นรอยนูนขึ้นมา เพราะว่ามิติของมัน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 ไม่ได้หายไปนะคะ ดังนั้นมันเวลาเรามองตรงๆ มันก็จะไม่เห็น แต่ถ้าเรามองด้านข้าง มันก็จะเห็นการผิวมีนูนบ้าง อันนั้นก็คือเป็นมิติของผิวของเราอยู่แล้วนะคะ แป้งตัวนี้มันก็ช่วยทำให้เบลอแล้วทำให้ดู ดูมันดูไม่ดูนูนสูงมากขึ้นนะคะอ่าแป้ง Mister Wat ตัวนี้นะคะ Miss P ให้คะแนนอยู่ที่ เก้า คะแนนนะคะทำไม Miss P ถึงให้ เก้า คะแนนต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าแป้งตัวนี้ถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดี แต่ในเรื่องของการปกปิดต้องบอกก่อนเลยค่ะว่ายังปกปิดได้ไม่ถึงกับ full coverage นะคะ แต่ด้วย texture หรืออะไรเงี้ยทั้งหมดดีหมดนะคะ คือถ้าปกปิดได้แบบสนิทกว่านี้ก็อาจจะได้เต็มนะคะอ่านะคะ วันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าแป้งตัวนี้ก็ถือว่าเป็น favorite อีกอันหนึ่งด้วยราคาแล้วในราคา หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท เบามาก คือเป็นแป้งพับที่เขาเรียกว่าคุ้มเกินราคานะคะ เพราะว่าราคาแค่นี้แต่นางทำได้เทียบเท่ากับประมาณเกือบ counter brand เลยก็ว่าได้นะคะอ่ะนะคะ ตัวนี้อ่าใครสนใจเดี๋ยว Miss P จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะ ลิงก์ที่ Miss P ไปตามมาอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยว Miss P ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไปตามดูได้ค่ะ เขามี สี่ เบอร์นะคะ เลือกเอาที่เหมาะกับตัวเองนะคะ Miss P ก็เป็นคนขาวเหลืองก็จะเลือกอยู่ที่เบอร์สาม มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างเข้ากับผิวตัวเองอยู่แล้วนะคะ คือ Miss P เลือกมาเบอร์ ดับเบิลยู สาม เพราะว่ามันเข้ากับผิวตัวเองได้ใกล้เคียงที่สุด เพราะว่าถ้าเป็นสีหนึ่ง สองเนี่ยมันจะดูมันดูขาวแล้วก็ขาวมันดูขาวพิเศษแล้วก็ขาวขาวปกติแล้วก็ดูขาวเหลืองอะไรประมาณนี้ก็ดูเบอร์สามเนี่ยก็เข้ากับผิวเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าเบอร์สี่เนี่ยจะเป็นผิวสองสีเราไม่ได้เอามาเพราะเรามีความรู้สึกว่าเรามีตัว bronzer หรือตัว shading เยอะแล้ว เราก็เลยมีมีความรู้สึกว่าถ้าเอามาเนี่ยเราก็จะไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้มันนะคะอ่าแต่ไอตัวที่เป็นไฮไลท์อย่างเงี้ยก็เลยเอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองมาเพื่อที่จะมาทำแต่งหน้าได้ทำเป็นไฮไลท์ได้เช่นกันนะคะเอาละค่ะวันนี้ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ หลังจากที่เราแต่งหน้าแล้วเราก็ต้องไปเดินโชว์ความสวยกันนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ วันนี้ Miss P รีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปก็เช่นเคยค่ะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วยนะคะ ไว้พบกันคราวหน้าค่ะ มาดูกันว่า Miss P จะมีรีวิวอะไรมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ วันนี้ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Miss P Beauty Talk.